หลายชุมชนยังคงดำเนินชีวิตเรียบง่ายเคียงคู่สายน้ำอย่างเช่นชาวชุมชนบางใบไม้ที่มีวิถีชีวิตอยู่ริมลำคลองสายเล็กที่ไหลเชื่อมต่อจากสายหนึ่งไปยังอีกสายหนึ่งนับร้อยสายก่อนจะไหลลงแม่น้ำตาปีจนได้รับขนานนามว่าคลองร้อยสายพื้นที่นี้เป็นพรมแดนตามธรรมชาติกั้นแบ่งระหว่างพื้นที่ของชุมชนกับพื้นที่ฝั่งเขตอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ กิจกรรมล่องเรือเที่ยวชุมชนเป็นหนึ่งในกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่นะคะเราเริ่มลงเรือกันแต่เช้าล่องไปตามลำคลองสายเล็กที่มีต้นจากปลูกเรียงรายกันตลอดสองฝั่งคลองและความพิเศษก็อยู่ตรงที่บรรดาต้นจากที่โค้งมาประสานใบกันเป็นอุโมงค์ต้อนรับเราเสมือนอ้อมกอดอันอบอุ่นทำให้รู้สึกเหมือนได้หลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งที่แสนสบายพร้อมกับดื่มด่ำความเย็นสบายและสูดกลิ่นธรรมชาติได้เต็มปอดจริงๆค่ะ หลังจากล่องเรือชมธรรมชาติจนชุ่มปอดก็ถึงเวลาที่เราจะมาหาอาหารใส่ท้องกันที่นี่ค่ะตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ซึ่งจะเปิดทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นที่นี่จะเป็นตลาดนัดที่รวมของกินอร่อยๆขนมพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นและผลิตภัณฑ์คุณภาพของชาวชุมชนมาให้เลือกกินเลือกช็อปกันอย่างจุใจเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่สวนลุงสงชมการสาธิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวพันธุ์พื้นถิ่นในพื้นที่มาทำเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสบู่และเครื่องสำอางจากมะพร้าวเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์และสร้างรายได้เพิ่มให้กับคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ หลังจากท่องเที่ยวกันจนเริ่มเมื่อยแล้วเรามาแวะผ่อนคลายกับบริการนวดแผนไทยและสปาเพื่อสุขภาพที่อมันตราโฮมสเตย์แอนด์วิลเลจซึ่งที่นี่เขาเลือกใช้สมุนไพรคุณภาพจากในชุมชนได้รับการรับรองว่ามีมาตรฐานบริการระดับดีเลิศท่ามกลางบรรยากาศที่แสนสบายพร้อมการต้อนรับอย่างเป็นมิตร ถ้าเพื่อนๆหลงใหลการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนเราขอแนะนำชุมชนบางใบไม้อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคุณนะคะ